ครับ
เข้า
คลิปที่สองครับล่องหินเจีย
ครับ
พาสาม
จานปืนเขาว่าเขาเป็นของ
อาจารย์ปืนครับ
เกียร์ครับผม
แห่งเมืองร้อยเอ็ดเมืองเกินร้อยช่างโซลาเซลล์
อันนี้กี่วัตต์นะครับผม โอ้นี่อันน่า
ขันแน่นแล้วแมันว่าครับนี่เพื่อความปลอดภัย
วัตต์นี่มันเท่าไหร่ วัตต์โอ้แปดร้อยกว่าวัตต์ไหวไหมเนี่ยมัน
แปดร้อยกว่าวัตต์
ปกติหินเกียร์มันห้าร้อยหกร้อยวัตต์เนี่ย อันนี้แป๊บนึงครับเดี๋ยวก็มา
หินเจียตัดเหล็กตัดหยังแปดร้อยวัตต์
ครับ
กดแชร์ไว้ โอ้ ของจริงครับของจริงใช้ได้จริง ขันแน่นเรียบร้อยแต่ว่าบ่ตัดเหล็กโชว์ <laughs>
มันตัวนี้มันค่อนข้างจะใหญ่ไปแปดร้อยกว่าวัตต์ครับ
ครับ แปดร้อยกว่าวัตต์
ครับแปดร้อยกว่าวัตต์นี่มันหุงหุงหม้อหุงข้าวก็ยังสี่ร้อยวัตต์เอง
อ๋อหมอของเขาสี่ร้อยวัตต์หมอของเขาได้ เอ่ออันนี้ เครื่องสว่านนี่จักวัตต์เนาะครับนี่ สี่ร้อยห้าสิบเมื่อกี้มันแปดร้อยมันยิ่งใหญ่ครับผม เปิดเครื่องเสียงได้สบายครับชุดนี้ได้ฟ้อนเลยเพิ่นว่าครับ อาจารย์โซลาเซลล์ รถเพิ่นก็สิมีแต่ เครื่องมือ ของมาซ่อม จากราคาแพงๆเฮ็ดเป็นหลักร้อยได้ครับ หลักหมื่นก็เป็นหลักพัน เพื่อเกษตรกรทางเลือก เอาไว้เฝ้าสวนเฝ้าไร่พอได้เสียบโทรศัพท์ชาร์จมือถือฟังเพลงเปิดพัดลมยามร้อน พ่อ พาลูกพา เมียไปทงน้ำบ่จมหะบ่หายครับ <laughs> ว่าบ่มีพัดลมว่าบ่มีอ่าไฟเสียบแบต แก้ขัดได้ครับราคาถูก อันนี้ มีฮอด แผงบนหลังรถครับบน โซลาร์เซลล์ของแท้ ข้างใน แผงนี้ใช้สำหรับอิหยังครับหรือบ่ได้ต่อครับหรือติดไว้ซื่อๆครับ
เอาไว้เปิดพัดลมครับไว้เปิดพัดลมไว้ชาร์จแบตในรถ
อ๋อเปิดพัดลมในรถบ่ครับ โอ้เปิดพัดลม
กรณีไม่สตาร์ทเครื่องครับ
อ๋อครับกรณีจอดรถ
นอนกลางคืนเราสตาร์ทเครื่องไม่ได้ครับเดี๋ยวคาร์บอนมอนอกไซด์ทำให้เราหมดสติ
อ๋อ
งั้นต้องใช้พลังงานสะอาดอย่างเดียวครับ
แล้วก็เก็บไว้แม่นบ่ครับมีเก็บไว้เก็บไว้ไฟไว้ในรถ
ใช่ แบตลูกนั้นนะครับที่ยกลงนะครับ
อ๋อเก็บไฟไว้ในแบตชาร์จ
มันก็ใช้งาน ได้ไม่หนักเท่าไหร่ครับเพราะแบตลูกนั้นมัน ถ้าไม่จ่ายกระแสตรงๆนะฮะอันนี้คือจ่ายกระแสตรงๆลงเลย
อันนี้เสียบอิหยังครับอันนี้ครับพี่
ฮะ
อันนี้แกะเสียบอิหยังครับต่อครับอันนี้
อันนี้กำลังหาหาหินเกียร์รุ่นที่มันมันใช้งานกัน
อ๋อโอ้ยอุปกรณ์หลายจนหาบ่ ได้เลย
มันมันน่าจะแบบว่าหลายเออยังไงนี่นี่หินเกียร์
แปดร้อย อันนี้
นะหินเกียร์นะ
อ๋ออันนี้
แต่หินเกียร์ตัวนี้มันเท่าไหร่ อ่าเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์อ่ามันเล็กกว่านั่นเนาะ
เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ลดลงอีกห้าสิบวัตต์
อ่าเพราะว่าไอ้นั่นอันนั้นวัตต์มันสูงไปหน่อย
อันนี้ไว้แต่ตัดเหล็กเกียร์เสาเฮ็ดเฮียนไม้ทรงไทยขูดเสาเกียร์เสา
อ่า อันนี้เอาเอาอันนี้นี่นี่นี่ผมเกียร์ขนมีดก็ได้ แบบนึงนะฮะตัวนี้ประมาณไฟน้อยกว่ากัน
ไปมันไปมันข้างหลังเพิ่นครับ ว่ากระเสียวเสียวอยู่ครับว่าเห็นเกียร์นี่ นี่ครับ เกียร์เครื่อง ตัดกิ่งไม้ ตัดสายไฟ ไปสบายสบายครับนี่ครับเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์เมื่อกี้แปดร้อยครับ เป็นความรู้ครับ อันนี้คือเป็น ความรู้ให้สำหรับคนที่กำลังศึกษาเริ่มศึกษาต่อยอด ระบบโซล่าเซลล์ราคาประหยัดสิเฮ็ดจั่งใดสิลดต้นทุนได้ครับ มีทุนอยู่ส่ำนี้จั่งใดสิได้ใช้ไฟ
ถามไหมครับพ่อค้าไม่หลอกแพง
ไปถามร้านก็ว่าสองหมื่นสามหมื่นครับ อ่าอันนี้ก็คือถูกๆครับ นี่เกียร์เล็กเกียร์มีด รอรอนิดนึง อ่าครับ
นี่ครับ ใหญ่ไปครับมันจะมีรุ่นห้าร้อยกว่าวัตต์
อืม แต่ว่าหุงข้าวเสียบพัดลมนี่ได้สบายครับ คันถึงคันได้เห็นเกียร์ได้เห็นสว่านได้นี่ก็ถือว่าสุดยอด พลังงานสะอาด เงาแวบครับ มาเช่น นี่ครับ สุดยอดครับ
นี่แบตไม่ดีนะครับครับครับผม ไม่นะครับมอเตอร์เป็นกับมอเตอร์นะครับ
มอเตอร์อะไรอ่ะ